สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะวันนี้โรสก็จะเอาเสื้อผ้าในบ้านตัวเองมา mix match เป็นสไตล์พี่เอิร์ธน้องมิกนั่นเองค่ะ สำหรับไอเทมชิ้นแรกก็คือเสื้อโค้ทสีขาวนั่นเองค่ะ จะเห็นเลยนะว่าสไตล์เสื้อโค้ทนะคะทับด้วยเสื้อตัวในนะเป็นเสื้อยืดบ้างเสื้อเชิ้ตบ้างเนี่ยพี่เอิร์ธน้องมิกแต่งบ่อยเลยสำหรับลุคแรกเราจะเลือกเป็นเสื้อโค้ทกับเสื้อยืดก่อนนะคะ เสื้อโค้ทกับเสื้อยืดของโรสตัวนี้นะคะเป็นของ Uniqlo แล้วก็กางเกงนี่รู้สึกว่าจะซื้อออนไลน์มานะจริงๆแล้วเสื้อส่วนใหญ่ของโรสจะเป็นเสื้อมือสองนะคะจะไม่ค่อยมีเป็นแบรนด์อะไรอย่างนี้มากเท่าไหร่ ซึ่งโชคดีว่ามีเสื้อใกล้เคียงกับที่พี่เอิร์ธมีด้วย ส่วนลุคที่สองอย่างที่บอกเป็นเสื้อโค้ทกับเสื้อเชิ้ตนั่นเอง นี่โรสพยายามหาสีที่ใกล้เคียงกับที่พี่เอิร์ธใส่มากที่สุดเลยนะคะ เป็นสไตล์แบบ all white เนาะก็คือขาวทั้งตัวแต่ว่าจะมีเสื้อตัวไหนที่เป็นสีสันโรสก็ลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นดูบ้างนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตสีอื่นที่โรสมีอยู่ในบ้านซึ่งก็คิดว่าก็โอเคนะก็เข้าอยู่ แต่รู้สึกว่าลุคเนี้ยถ้าผู้หญิงแต่งเนี่ยโรสรู้สึกว่ามันจะดูแบบ tomboy แบบดูห้าวๆไปนิดนึงแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ โรสก็เลยลองเปลี่ยนเป็นเสื้อที่มีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นเนาะก็คือคงสีที่คล้ายๆกับที่พี่เอิร์ธใส่ในรูปเนาะตัวนี้ก็จะมีความเป็นระบายเป็นจีบแล้วก็มีโบนะคะก็มีความเป็นผู้หญิงเพิ่มขึ้น ก็ได้นะ ทีนี้โรสก็ลองเปลี่ยนเป็นใส่กระโปรงดูบ้างนะคะ เป็นกระโปรงแบบยาวมากโรสชอบมากตัวเนี้ยใส่แล้วแบบมันพรางขา <laughs> มันพรางต้นขาได้ดีมาก โอเคลองเปลี่ยนเสื้อตัวในเป็นแบบว่าคุมโทนสีนะคะเป็นสีโทนเดียวกันหมดเลยดูเผินๆจะเหมือนแบบขาวทั้งตัวเนาะเราชอบอย่างนี้มากกว่าชอบแบบสีเดียวทั้งตัวเลย โอเคไอเทมชิ้นต่อมานะคะก็คือเสื้อเชิ้ตสีดำนั่นเอง อันดับแรกเรามาดูลุคของพี่เอิร์ธกันดีกว่าเป็นการแต่งตัวง่ายๆมากเลยเป็นแค่เสื้อเชิ้ตกับกางเกงสีอ่อนๆนะคะ ซึ่งโรสชอบมากโรสรู้สึกว่าโรสใส่ตัวนี้แล้วแบบดูดีอ่ะบวกกับสร้อยคอที่ใส่แบบว่าไม่ใช่สร้อยยาวๆอ่ะก็เท่ดีส่วนน้องมิกอะจะเป็นแนวชิลๆเนาะเป็นเสื้อเชิ้ตข้างในเสื้อยืดแล้วก็มีเสื้อเชิ้ตทับนะคะ แต่งง่ายมาก <laughs> เสื้อมันใส่ยาก โอตรงรู้สึกหล่อขึ้นมานิดหนึ่ง โอเคมาที่สไตล์ของน้องมิกนะคะน้องอย่างที่เห็นนะน้องมิกจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตข้างนอกเนาะแล้วข้างในจะเป็นเสื้อยืด ลองเปลี่ยนจากกางเกงยีนข้างในเป็นกระโปรงดูนะคะ แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือลองใส่เป็นกางเกงยีนเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นกางเกงยีนขาสั้นนะคะ ลุคนี้ก็ดูเหมือนเหมาะกับไปทะเลอยู่เหมือนกันนะคะ ดูชิลๆไปอีกแบบ โอเค ไอเทมชิ้นต่อมาก็เป็นเสื้อที่มีเป็นฮูดนะคะ โรสมีอยู่ตัวเดียวก็คือตัวนี้เป็นสีชมพู อันนี้เรามาดูกันว่าใครแต่งลุคนี้บ่อยเนาะ ก็คือน้องมิกนั่นเอง น้องมิกก็แต่งชุดนี้นะคะ ในงานของนมตราหมีเป็นแบบเอี๊ยมข้างหนึ่งนะคะ เป็นสีเสื้อฮูดสีเหลือง แต่ว่าโรสมีแต่สีชมพูเนาะ พอใส่เสื้ออย่างเงี้ยมันจะดูอวบมากเลยอะโรสก็เลยพยายามดึงให้มันปิดมือนะคะ เนี่ยก็จะดูเพรียวขึ้นมานิดนึง ว่าไปแนวนี้ของน้องมิกอะก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะ เก๋เก๋ดี โอเค แล้วก็การใส่เสื้อฮู้ดอีกสไตล์หนึ่งของน้องมิกก็คือเอาเสื้อเชิ้ตนะคะ มาทับข้างนอก มันก็เท่ดีอะดู cool ๆนะ แต่ว่าเอาตรงๆร้อนมาก ร้อนมาก นอกนี้ก็ ใส่แบบชิลๆนะคะ แบบไม่ได้ใส่กับอะไรมากมายเลย ก็แค่ mix กับกางเกงธรรมดานั่นแหละ อาจจะเป็นการคุมโทนแบบสีเดียวกันทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงนะคะ ก็ประมาณนี้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการ mix and match เสื้อผ้าสไตล์พี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ วันนี้โรสขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ